เอา
ใบมะกรูด
ใส่ใบมะกรูดหอมๆจังหน่อยนึงนะครับเนาะ โคเล่ครับ
อื้อหือดูกลิ่น
เล็กเล็กมันเข้ากันมาเนี่ยบื้อ เอา ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ได้หนังมาได้บ้านครับผม อยู่ในตู้เย็น ครับแช่ไว้มื้อนี้ได้เวลาครับผม ก้อยหนังพี่น้องก้อยหนังแซ่บๆหนังน้อยๆครับหนังน้อยเห็นบ่ หนังน้อยเฮ็ดมาจากบ้านนี่นี่ผู้ใดติดตามเห็นตอนขั้นตอนเฮ็ดมีอยู่แล้วครับเด้ออยู่ในนี่แหละ ในเรื่องน่ะไปย้อนเบิ่งนะครับ หนังครับผมหนังงัวน้อย มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันพุ่นน่ะเบิ่งผัก อู้ผักสดๆครับผมตาแซ่บตาแซ่บกะหล่ำหอยงี้ อืม พุ่นน่ะพริก บักแตง เด้อพี่น้องเด้อไม่เถาแรงกันนะผมคือเก่าเหรอครับเราจะเลิกงาน เลิกงานยามดีครับผมหาโมงกว่าๆคือเก่าห้องเนี่ยเนาะครับเนาะมาพอพี่พอน้องคือเก่า ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผม บ่เสียเวลานะครับเนาะไปเสียกันครับผมพี่น้อง ได้สองอย่างมื้อนี้เมนูมีก้อยหนังครับ กับทอดแคบหมู สั่งมาในออนไลน์ ผู้ใดอยากกะ ถามได้เลยครับเด้อว่าสั่งมาได้แซ่บอยู่ครับผม กากหมูทอด หนังหมูทอดหนังหมูทอด ครับ มาครับผมพี่น้องมากินของกันครับข้าวแลง ครับผม ขอข้าวมี บ่ได้หนึ่งเขามื้อนี้ตลาดครับผม หนึ่งบ่ทันมาบ่ได้มาเขาเว้ย นะครับแซ่บเหมือนกันน้อง จะคำนึงเนาะคำยังไงเนาะอืมขออยากสดด้วยพี่น้องเด้อ อืม สดคำยังไงมาเด้อพี่น้องเด้อ อืมคำยังไงโอ้ อืม อืม เอาอย่างนี้พี่น้อง อืม บักพริกก็แบบ อืม โอ้ขอทานครับ มา กินหอมก่อน อืม สุดยอดครับผมอืมต้องผักกรอบๆนี่จังปะ อืม โอ้ขอท่าฮะ เยี่ยมครับผม ก้อย ก้อยหนังวัวครับผม เฮ้ยพี่น้อง